หลังจากที่เรา เด็ดใบออกทั้งหมดเลยนะครับ มันก็เริ่มจะแตก นะครับ นี่ครับ แตกออกมา เห็นกันอยู่นะครับ เต็มไปหมด นี่ครับ นี่คือธรรมชาติของผักหวานนะครับ หลังจากที่เราเด็ดใบแล้ว ประมาณ 4-5 วันนะครับ ก็เริ่มแตกออกมาอย่างนี้ นะครับ อันนี้เพิ่งจะเด็ดเมื่อวานนะครับ หลังจากที่ใบเต็มเลยนะครับ ยังไม่แตกนะครับ อีกประมาณสัก1อาทิตย์1สัปดาห์นะครับ ก็น่าจะแตกออกมานะครับ นี่คือผักหวานเดี๋ยวเราดูไว้นะครับ นี่อีกต้นหนึ่ง ที่เราลิดใบไว้นะครับ นี่ครับ ใบออกทั้งหมดเลย นะครับ อีก1สัปดาห์เราก็จะมาดูกันนะครับ ว่ามันจะ แตกใบออกมาแบบไหนนะครับ